สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลงรูป กำหนดค่าเวลาได้นะคะ ตอนนี้ เพจได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ไปเยอะมากเลยค่ะ เราต้องตามให้ทันนะคะ เปลี่ยนได้ตลอดเวลาค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าวิธีการลงรูปที่กำหนดเวลาได้ทำอย่างไรนะคะ เข้ามาที่เพจนะคะ แล้วเราเข้ามาที่ รูปภาพตรงนี้ค่ะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ตามลูกศรมาค่ะ แล้วเราก็ไปหารูปภาพนะคะ ที่เราจะลงค่ะ ติ๊กรูปภาพอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มตามลูกศรมาค่ะ เราจะเพิ่มได้หลายรูปติ๊กค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ เราก็กดถัดไปค่ะ ตามลูกศรมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็เขียนหัวข้อนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็กดถัดไปนะคะ ตามลูกศรมาค่ะ มาตรงนี้แล้วเราก็กำหนดค่าได้นะคะ กำหนดภายหลัง เราจะกำหนดไว้พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ดึกแล้ว เวลาไทยดึกแล้วค่ะ แล้วก็กำหนดเวลา ตรงนี้ค่ะ ตามลูกศรมานะคะ แล้วเราก็ไปกดคำว่าพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะปล่อยวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ตามลูกศรมานะคะ ตกลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็อยากให้เป็นเวลาไทยนะคะ เรากดตรงตีสี่ เวลาไทยก็ยังเช้าอยู่ค่ะ ก็กดตกลงนะคะ ตามลูกศรมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็กดโพสต์ได้เลย วิดีโอเราก็จะอัปโหลดเข้าไปหลังบ้านนะคะ เอ้ยไม่ใช่วิดีโอค่ะ คลิปค่ะ คลิปเราก็จะเตรียมไว้ลงพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ